ที่มีอาการมือชานะแล้วก็บอกว่ามีอาการว่าเป็นพังผืดกดทับเส้นประสาทเนี่ยมันคืออะไรนะเดี๋ยวมาดูกันนะคือคนไข้ที่มีอาการชาส่วนใหญ่จะชานิ้วนี้นิ้วโป้งนิ้วชี้ เอาใหม่เห็นหน้าคนไข้นะที่มีอาการชานิ้วมือนะครับก็คือชานิ้วโป้งนิ้วชี้นิ้วกลางนิ้วนางเนี่ยที่เรียกว่าพังผืดกดทับเส้นประสาทมันจะเกิดจากว่ามีเส้นประสาทเนี่ยที่มันลอดใต้พังผืดตรงนี้แล้วเสร็จแล้วบางทีเนี่ยพังผืดมันหนาตัวหรือว่าเกิดจากคนไข้ไปทำงานหนักๆแล้วก็ไปเช่นไปขุดดินฟันยกของหรือว่าขับมอเตอร์ไซค์นานๆหรือว่าไปใช้อะไรที่มันสั่นๆเยอะๆเนี่ยมันจะทำให้เกิดการอักเสบของเส้นประสาทและที่ว่าพังผืดกดทับเส้นประสาทเนี่ยมันคือมีพังผืดกับเส้นประสาทอยู่นี่เดี๋ยวเราจะชี้ให้ดูนะครับนะ อันนี้คือเส้นประสาท อันนี้พังผืดเวลารักษาเนี่ยเราจะฉีดยาเข้าระหว่างชั้นเส้นประสาทกับไอ้พังผืดตรงนี้เพื่อแยกเส้นประสาทนี้ออกมานะเดี๋ยวดูนี่นะเนี่ยตอนนี้นะที่เราฉีดยาเข้าไปเห็นไหมเนี่ยเราฉีดยา เนี่ยแยกชั้นบนเข็มเนี่ยชั้นบนเข็มเนี่ยเป็นพังผืดอันนี้เป็นเส้นประสาท ที่ว่าพังผืดกดทับเส้นประสาทนี่คือนี่ไง นี่เราแยกเส้นประสาทออกมาแล้ว นะเรียบร้อย